ตัวนี้เป็นหลังคา รีโว่ครับ สี่ประตูตรงรุ่นนะครับ ทำสีพร้อมติดตั้งใหม่ครับ เป็นหลังคาตรงรุ่นนะครับ สปอยเลอร์ตันแล้วก็ คานตันครับ ซีรีส์ห้าครับ เป็นทรงซีรีส์ห้าครับ รถลูกค้าเป็นสีดำเงาครับ